สวัสดีครับ ก็วันนี้มา ไหว้พระธาตุดอยตุงนะครับ ผมเลือกทาง ทางเดินครับ ขึ้นบันไดขึ้นมา ท่านใดที่ ไม่ขึ้นนะครับก็มีวินมอไซค์นะครับยี่สิบบาท ก็ขึ้นมาพระธาตุดอยตุงได้นะครับ โอ้ทะเลหมอกมองลงไปข้างล่าง นะครับมีทะเลหมอก โอ้บรรยากาศสวย ร่มรื่นดีครับ นักท่องเที่ยวก็มาไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับเมื่อกี้ลงไปชุดหนึ่ง ก็ วันนี้ผมได้มาเที่ยวที่เชียงราย ก็เลย ขึ้นมาไหว้พระธาตุ ดอยตุงนะครับ เนี่ยครับก็ถึงแล้วนะครับเดินขึ้นมาแป๊บเดียวครับ หรือใครที่ เดินไม่ไหวก็ ขึ้นมาทาง วินมอไซค์ก็ได้นะครับมีบริการอยู่ ครับอยู่ที่ด้านล่าง นะครับ นักท่องเที่ยวก็มา ไหว้ขอพรนะครับ พระธาตุดอยตุง ที่นี่ก็กรุณาถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดรองเท้าก่อน
เอาถอดตัวนี้เลยเด้อ
ครับถอดที่นี่ครับ
มันก็คือใส่ไปอยู่นั่นน่ะ
ฮะ จักแล้ว
พอดีใส่ไปไปอยู่
ฮะ
เข้าไปถอดข้างในก็ได้ครับมีที่ที่ที่ถอดข้างในมีที่ชั้นวางข้างใน
เหรอ มาถึงแล้ว วัดพระธาตุดอยตุง ครับ มี มีองค์พระธาตุเจดีย์
ถอดไว้ให้แล้ว เขียน
สองเจดีย์แล้วก็ พระอุโบสถนะครับ
หรือว่าถอดรองเท้าละเปียกเบิดตัว พื้นรองเท้ามันนี่ตัว มันเปียก ใส่รองเท้าบัดลุ้นดาบ
อ่า นี่ผมพามาเที่ยว โอ้นี่น่าจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ถ่ายนี่
นะครับ
ถ่ายรูปนี่ว่า มันสะท้อนแสงแล้ว
ครับ
แดดทำไม
วัดพระธาตุดอยตุง สุภาพสตรีห้ามเข้า ในพระธาตุนะครับ ก็เดินอยู่รอบๆด้านนอกได้
สวยบ่อ้วน
ครับองค์พระธาตุ วัดพระธาตุดอยตุงนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากมานะครับมาได้เลย นะครับ สวยมากครับ ดูวิวด้านบน อ้าวทะเลหมอก วันที่ผมมาฟ้ายังปิดอยู่นะครับ ฟ้ายังปิด ทะเลหมอกขาวโพลนเลย โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับผม